คุณผู้ชมคะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงมีเหตุปะทะเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะเวลานี้จึงทำให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนหกจังหวัดด้วยกันต้องอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยนับแสนคนแล้วค่ะในขณะที่ท่าทีของรัฐบาลเองนายอนุทินชาญวีรกูลก็ออกมาแสดงความมั่นอกมั่นใจต่อแสนยานุภาพของกองทัพเวลานี้มีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่คาดหวังอยากจะเห็นการปิดจบสถานการณ์โดยเร็วที่สุดนะคะโดยมองว่าไทยไม่ควรถูกโจมตีจากประเทศเพื่อนบ้านอีกนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ถูกนักข่าวถามตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่ากระบวนการหรือว่ากลไกการเจรจายังไปต่อไหมโดยเฉพาะ Joint Declaration หรือว่าแถลงการร่วมนะคะซึ่งเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีก็ตอบค่อนข้างชัดว่าไม่มีแล้วค่ะรวมถึงการเจรจากับมาเลเซียและสหรัฐด้วยและมั่นใจว่าจะไม่กระทบกับกำแพงภาษีทรัมป์ด้วยนะคะ
แสนยานุภาพของกองทัพไทย นะครับ เราก็มีความมั่นใจว่า ไม่ควรที่จะมีการโจมตีจากประเทศเพื่อนบ้านใดๆได้
ท่านนายกครับแล้วยังเปิดช่องให้เจรจาอยู่หรือเปล่าครับผม
คงไม่ใช่เจรจาแล้วครับ ถ้า เขาดำเนินการกับเราถึงขนาดนี้ นะครับแล้วเราก็ได้ ทำการตอบโต้ ให้เขาเห็นเที่ยวนี้น่าจะชัดเจนแล้วว่าการตอบโต้ของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการตอบโต้เพื่อ ส่งสัญญาณใดๆมันเป็นการตอบโต้เพื่อให้เขาเห็นว่าเขา เขาไม่ควรจะเข้ามา คุกคามอธิปไตยของประเทศไทยแล้วนะครับ ดังนั้น การเจรจาก็คงไม่มีแล้ว จากนี้ไป ประเทศกัมพูชาก็ต้องทำตามถ้าถ้าจะ หยุดสู้หยุดสู้รบกัน ก็ต้องทำตาม สิ่งที่ประเทศไทยกำหนด
นอกจากท่าทีที่ค่อนข้างชัดเจนของนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่ย้ำชัดถึงการปิดประตูการเจรจาถ้าหากกัมพูชาต้องการหยุดเหตุปะทะรอบนี้ก็จะต้องทำตามข้อเรียกร้องของไทยโดยยืนยันว่าไทยไม่เคยต้องการความรุนแรงไม่เคยเป็นฝ่ายเริ่มหรือรุกรานก่อนค่ะแต่จะไม่ยอมให้มีการล่วงละเมิดอธิปไตยนะคะ ซึ่งทางกองทัพเองก็ยังคงเดินหน้าปฏิบัติการตอบโต้ค่ะพร้อมกับรายงานสถานการณ์ในทุกช่วงเลยนะคะอย่างเช่นช่วงเวลาตีสี่ห้าสิบของวันนี้กัมพูชาก็เปิดฉากโจมตีไทยอย่างต่อเนื่องด้วย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โดรนทิ้งระเบิดโดรนพลีชีพและมีการยิงอาวุธมาตกใส่บ้านเรือนของประชาชนในขณะที่ไทยเองก็มีการตอบโต้ด้วยอาวุธยิงเล็งตรงในขณะเดียวกันนะคะก็มีคณะสังเกตการอาเซียนที่ลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลสรรพประสิทธิประสงค์ด้วยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะก็ยังมีการเปิดหลักฐานการเก็บกู้อาวุธที่เก็บกู้ได้ที่บ้านหนองยาแก้วค่ะซึ่งก็มีระเบิดแสวงเครื่องสองชุดอยู่ในนั้นด้วยนะคะ สิ่งนี้สะท้อนค่ะคุณผู้ชมว่าแนวการปะทะเวลานี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่พื้นที่สี่จังหวัดอีสานใต้เท่านั้นนะคะแต่ว่ามีสระแก้วและตราดด้วยนะคะมีเหตุปะทะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันโดยผู้ว่าราชการจังหวัดของแต่ละจังหวัดรายงานว่ามีประชาชนอพยพ ในพื้นที่เสี่ยงอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดนเหล่านี้ก็จะใช้เงินทดลองราชการใช้งบของปภ.ในการดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ ในขณะที่ชาวบ้านที่ศูนย์พักพิงแห่งหนึ่งนะคะที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษเช้านี้ออกมานั่งพูดคุยกันหลังจากที่ต้องอพยพเข้ามาพักอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุเลยค่ะโดยยอมรับนะคะว่าการบริหารจัดการเพื่อการอพยพรอบนี้ไม่วุ่นวายและทำให้ชาวบ้านออกจากพื้นที่ได้อย่างปลอดภัยค่ะ
อันบ่ได้ลีลาคือเที่ยวก่อนเด้ อันคำสิเตรียมตัวมาผู้ไปเฮ็ดงานกะ โทรหาลูกสาวเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ภูมิสะลอน ก็โทรหาเพิ่นก็เออแม่เตรียมตัวไว้เลยก็บอกหลานความในใจคิดว่าสิบ่ทันออกดอกบอกหลานว่ามาอุ่นกับข้าวกับน้ำกินข้าวเร็วๆเพื่อมันมีหยังเฮาสิได้เข้าเบิ่มแต่เว้นความตั้งใจว่าสิบ่ได้มา บาดนี้พอดีลูกสาวมาก็ไปไปไปอ้าวจักอิหยังไปหยังหอบขึ้นรถจัก บาดนี้ลูกชายก็ว่า จักพากันเฮ็ดจังไดสิไปก็ไปพอพอใหญ่น่ะเราว่าไปไปอย่าอยู่ ลูกสาวนี่เพิ่นไปเมียนรถสิเอารถเข้าบ้านมอเตอร์ไซค์เนาะ บัดนี้ทหารหน่อยเพิ่นก็ขี่รถผ่านขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านโอ้พยพเด้อแม่โอ้พยพเด้อเพิ่นก็ว่า คือแตกต่างกับเที่ยวก่อน
เขาก็แจ้งให้ แจ้งผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งให้ อพยพตามโทรศัพท์เลยครับเขาแจ้งมาอย่างนั้นเลยครับ
แล้วก็มีมีมี เอส เอ็ม เอส ด้วยเนาะ
ครับ
เตือน แล้วก็คือทางผู้ปกครองเราก็แนะนำเลย
ครับ
ก็ออกมากันทุกคน
ให้รีบ ครับเขาให้รีบออกมาครับเขากลัวครับ
นั่นคือสถานการณ์ของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนนะคะส่วนท่าทีของนายกรัฐมนตรีค่ะที่ประกาศกร้าวว่าเชื่อมั่นในแสนยานุภาพทางการทหารสิ่งนี้ก็ถือว่าได้กระแสตอบรับจากประชาชนไม่น้อยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าท่าทีในลักษณะแบบนี้มีความละเอียดอ่อนในมุมมองของความสัมพันธ์และการต่างประเทศมากน้อยแค่ไหนเราจะวิเคราะห์ประเด็นนี้กันต่อกับรองศาสตราจารย์ปณิธาน วัฒนายากรนะคะนักวิชาการด้านความมั่นคงและการต่างประเทศอาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณบุษรินทร์ครับ
อาจารย์คะเริ่มคำถามนี้ก่อนนะคะเป็นคำพูดของเสนาธิการทหารบกค่ะที่ย้ำว่าเป้าหมายเวลานี้ของกองทัพไทยค่อนข้างชัดว่าจะหยุดศักยภาพทางการทหารของกัมพูชาไม่ให้สามารถรุกรานได้อีกนานเลยคำนี้อาจารย์ตีความว่ายังไงคะเป็นการปิดจบในทางการทหารที่น่ากังวลหรือเปล่าคะ
ครับจริงๆเป็นการเป้าเป้าหมายที่ดีและชัดเจนขึ้นกว่าครั้งที่ผ่านมานะครับแต่ว่ามีข้อสังเกตและข้อจำกัดที่สำคัญที่ประชาชนจะต้องรับทราบนะครับว่าการ ทำให้กัมพูชาหมดสภาพภัยคุกคามทางการทหาร นี้ ระบุ ควรจะให้ชัดว่าเป็นตามแนวชายแดนเท่านั้นนะครับเพราะว่าลึกไปจากชายแดน ถึงเมืองหลวงของ กัมพูชาเราคงไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติการให้เขาสิ้นสภาพการเป็นภัยคุกคามทางด้านการทหารหรือการเมืองนะครับซึ่งก็เกี่ยวข้องกันนะครับคุณนุ่นครับ
ค่ะ
ภัยคุกคามทางด้านการทหารสั่งการโดยการเมืองโดยคนไม่กี่คนในกรุงกัมพูชาในขณะนี้นะครับถ้าจะทำให้เขาสิ้นสภาพจริงๆอย่างถาวรก็จำเป็นที่จะต้องทำให้เขาสิ้นสภาพในการสั่งการทำให้คลังอาวุธต่างๆในประเทศกัมพูชาแทบทั้งหมดนะครับถูกทำลายซึ่งเราคงไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะครับเท่าที่ทางการทหารไทยต้องการให้พี่น้องไทย มั่นใจก็คือตลอดแนวชายแดนนะครับหากว่าสามารถทำให้เป็นเขตปลอดอาวุธนะครับโดยเฉพาะในเขตที่เราเคยครอบครองอยู่นะครับและเป็นพื้นที่ของเรานะครับซึ่งเป็นสิทธิอธิปไตยของเราเราสามารถจะทำให้ ปลอดภัย คุกคามจากกัมพูชาได้นะครับแต่ก็ยังมีปัญหาทางเทคนิคอยู่บ้างว่าอาวุธหลายชนิดที่กัมพูชาได้รับเข้ามาถ้ายัง มาวางอยู่ มาติดตั้งประจำการอยู่ใกล้พรมแดนการสิ้นสภาพก็อาจจะไม่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น หลายวันต่อจากนี้การปฏิบัติการผลักดันให้อาวุธหนักเหล่านี้ถอนออกไปจากพื้นที่ของเราแล้วก็เราเข้าไป ครอบครองพื้นที่เดิมที่เราเคยครอบครองมาก่อนแล้วกัมพูชาในหลายลักษณะได้เข้ามาครอบครองนะครับทั้ง ผ่านทางกองกำลังนะครับท้องถิ่นกองกำลัง ของกัมพูชานะครับแล้วก็กองกำลังอื่นๆนะครับรวมทั้งชาวบ้านที่เข้ามาให้ออกไปจากพื้นที่ตรงนั้นก็น่าจะเป็น คำจำกัดความที่แคบนะครับแต่ว่าคนไทยทั่วไปบางกลุ่มอาจจะเชื่อว่าจะทำให้สิ้นสภาพไปทั้งประเทศซึ่งคงจะเป็นไปได้ยากนะครับแล้วก็เคยมีบางประเทศอย่างเช่นเวียดนามทำมาแล้วก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนักครับ
ค่ะ ค่ะ อาจจะต้องมีการประกาศถึงการตีความและความหมายที่ชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ว่าเป้าหมายของทางกองทัพค่อนข้างชัดเจน คือก่อนหน้านี้แม้ว่าเราจะมีการเจรจากันไปค่ะอาจารย์ เราก็จะเห็นภาพชัดเจนว่าทางกัมพูชาก็ไม่ยอมจบง่ายๆเช่นเดียวกัน การปิดจบในทางการทหารที่ประกาศออกมาจากประเทศไทย ณ เวลานี้จะสามารถปิดจบความขัดแย้งได้จริงๆหรือเปล่าคะอาจารย์
เราก็หวังกันอย่างนั้นนะครับว่าการยื่นคำขาดอย่างไม่เป็นทางการหรือว่ายื่นเงื่อนไขว่า หากกัมพูชาไม่ยอมปรับท่าทีถอนกำลังออกไปจากพื้นที่ก็คงจะต้องเผชิญกับการดำเนินการในการทหารซึ่งเป็นสิทธิ์ของเรานะครับในการป้องกันตนเองซึ่งเรื่องนี้ทางกัมพูชาก็จะต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับว่าจะเผชิญกับกองกำลังทหารของไทยซึ่งขณะนี้ก็ถือว่าพร้อมมากกว่าหลายครั้งที่ผ่านมานะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็เป็นสถานการณ์ที่กองทัพไทยยังไม่เคยเผชิญมาก่อนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนนะครับเวลาในการปฏิบัติการอาจจะมีจำกัดแล้วก็จะต้องระมัดระวังการแทรกแซงจากต่างชาตินะครับแล้วก็รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิค หลายส่วนที่เข้าไปช่วยเหลือกัมพูชานะครับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นสิ่งควรระมัดระวังแต่ก็ต้องส่งกำลังใจให้กับทหารไทยให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังไม่ให้สื่อต่างประเทศนะครับตามเอาการปฏิบัติการทางการทหารไทยไป
อือฮึ
บิดเบือนแล้วก็ทำให้เห็นว่าเรากลายเป็นผู้รุกรานกัมพูชานะครับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นอีกหลายมิติที่รัฐบาลหรือว่าฝ่ายความมั่นคงในการต่างประเทศต้องระมัดระวังครับ
ค่ะ อีกประเด็นหนึ่งค่ะอาจารย์คือก่อนหน้านี้เราใช้กลไกของการเจรจาไม่ว่าจะเป็นทวิภาคีเรามี เอ็ม โอ ยู และเรามีแถลงการร่วมอย่าง Joint Declaration ด้วย แต่สถานการณ์ก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะอาจารย์นายกรัฐมนตรีก็ออกมาประกาศแล้วนะคะว่าไม่จำเป็นต้องคุยแล้วค่ะ ทั้งกับมาเลเซียทั้งกับสหรัฐ ท่าทีแบบนี้ประชาชนก็บอกว่าชื่นชมเด็ดขาด แต่อีกด้านหนึ่งมีความละเอียดอ่อนมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ครับในยามวิกฤตก็จะต้องจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องความมั่นคงให้เรียบร้อยให้ประชาชนปลอดภัยนะครับจริงๆก็ในทางปฏิบัติก็ถูกต้องแล้วนะครับจะต้องให้ความสำคัญกับ
ค่ะ
เรื่องของการปฏิบัติการทางด้านความมั่นคงแต่ยังมีมิติทางด้านการทูตการต่างประเทศที่เดินควบคู่กันไปอยู่แล้วนะครับคราวที่แล้วที่เราระงับข้อตกลงสันติภาพแต่ในความเป็นจริงในการปฏิบัติเราก็กลับไปร่วมมือกับกัมพูชาด้วยการกดดันของสหรัฐตั้งแต่แรกเหมือนกัน
ค่ะ
ในการ กู้ทุ่นระเบิดในการปักหมุดนะครับชั่วคราวซึ่งทำให้เราสามารถปฏิบัติการในพื้นที่ของเราได้มากขึ้นจนทำให้กัมพูชาอาจจะต้องตัดสินใจผลักดันเราแล้วก็เปิดฉากโจมตีเราด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นช่องทางทางการทูตช่องทางทางการเมืองระหว่างประเทศระหว่างผู้นำก็ยังเปิดอยู่นะครับเพียงแต่ว่าความสำคัญจะลดน้อยลงไป ในขณะที่เราต้องปฏิบัติการทางการทหารแต่ยังไม่มีช่องทางไหนที่ปิดได้อย่าง ถาวรเลยนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็คงจะมีการติดต่อจากสหประชาชาติโดยตรงนะครับจากผู้นำของโลกรวมทั้งสหรัฐจีนและญี่ปุ่นเข้าไปยังรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็คงจะต้องดูว่าจะปฏิเสธหรือว่าจะ เปิดช่องทางเหล่านี้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปฏิบัติการทางการทหารเหมือนกันนะครับว่าเราจะสำเร็จลุล่วงไป เมื่อไหร่นะครับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องในทางปฏิบัติจริงอาจจะแตกต่างจากที่ประกาศในเชิงการเมืองเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนครับ
อืมค่ะ ค่ะ แสดงว่ากลไกเหล่านี้ที่เคยคุยกันไปแล้วก็อาจจะยังคงอยู่ต่อได้หลังจากที่มีการประกาศออกมาแล้วจากนายกใช่ไหมคะอาจารย์
เออใช่ครับก็เหมือนกับกลไกการเจรจาในยุโรประหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ยังต่อเนื่องอยู่นะครับถึง
อือฮึ ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีข้อตกลงแล้วก็มีการละเมิดข้อตกลงในตะวันออกกลางก็เช่นกันใช่ครับแต่ว่าขณะนี้ความสำคัญที่สุดก็คือว่าทำให้คนไทยปลอดภัย
อือฮึค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะทำให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยในบริเวณชายแดนตลอดทั้งเจ็ดจังหวัดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในหลายพื้นที่ที่เราต้องไปยึดนะครับพื้นที่ทางยุทธวิธีเพื่อควบคุมการเพิ่มกำลังของกัมพูชาเข้ามานะครับแล้วก็ยึดครองพื้นที่ ที่เป็นจุดประวัติศาสตร์ที่เป็นของเรานะครับแล้วก็อพยพชาวกัมพูชาไปยังที่ปลอดภัยนะครับทั้งหมดเหล่านี้จะต้องทำในเวลาอันจำกัดเหมือนกันครับคุณนุ่นครับ
อาจารย์คะสุดท้ายค่ะชนวนเหตุสำคัญในครั้งนี้กับต่อจากนี้ไปสถานการณ์ณเวลานี้ประเทศไทยควรจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับชนวนเหตุที่นานาชาติขณะนี้ ได้เร่งรัดให้ หลายประเทศเข้ามาร่วมบริหารจัดการก็คือเรื่องของแผนที่เรื่องของการปักหมุด นะครับเขตแดนซึ่งจริงๆเป็นเรื่องของไทยกับกัมพูชาเท่านั้นนะครับกระทรวงต่างประเทศไทยก็ยืนยันไปแล้วแต่ว่านานาชาติก็มองว่านี่คือสาเหตุที่แท้จริงนะครับในเรื่องความไม่ลงตัวในเรื่อง
ค่ะ
การขัดแย้งในเรื่องพรมแดนที่มีอดีตมาจากอาณานิคมเก่าของฝรั่งเศสนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะกลับมาเป็นเรื่องที่สำคัญในการเจรจากับกัมพูชากับกับไทยนะครับแต่เรื่องอื่นๆในเรื่องความซับซ้อนในเรื่องทางการเมืองในเรื่องผลประโยชน์ในเรื่องของแก๊ง คอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์นะครับรวมทั้งเรื่องเวทีนานาชาติที่กัมพูชากำลังเพลี่ยงพล้ำก็จะเป็นปัจจัยเสริมทำให้ทางฝ่ายผู้นำกัมพูชาอาจจะตัดสินใจดำเนินการเบี่ยงเบนประเด็นและเปิด ศึกเชิงรุกกับเราซึ่งอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดหรือคลาดเคลื่อนนะครับแต่ขณะนี้ก็ก็ชัดเจนแล้วว่าเราเอง ตั้ง มั่นและก็เตรียมพร้อมที่จะรองรับสถานการณ์เหล่านี้ไว้ล่วงหน้าก็หวังว่าจะทำได้ดีกว่านะครับครั้งที่แล้วแล้วก็ ประชาชนก็ให้กำลังใจนะครับแต่ว่าสถานการณ์ก็ยังซับซ้อนอยู่นะครับ
ค่ะวันนี้ตรวจสอบกับอาจารย์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณอาจารย์ปณิธานด้วยนะคะที่มาร่วมวิเคราะห์กับเราค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ